One, two, three, four.
หนึ่งวันลูกหยีกับมินนี่ทำอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ ส่วนมากลูกหยีกับมินนี่จะชอบเล่นกันตอนกลางคืนนะคะทุกคน ตั้งแต่เช้ายันเย็นก็คือไม่เคยเล่นกันเลยค่ะ จะชอบเล่นกันตอนกลางคืน ก็ต้องมาลำบากใครนะคะ ก็ต้องลำบากเจ้าของนะคะทุกคน จะต้องหยิบมือถือ จะต้องเตรียมอะไร เตรียมกล้อง เตรียมอะไรมาถ่าย เล่นกันน่ารักสักขนาดนี้จะไปอดใจไหวได้ไงคะทุกคน ช่วงแรกๆก็เล่นกันเบาค่ะ หลังๆเริ่มเล่นกันหนักข้อขึ้นทุกวัน มินนี่ก็ร้องกันเก่งๆ ส่วนลูกหยีก็ง่ำเอาง่ำเอา เอาเท้าไปแตะพุงทุกคนร้องแบบร้องแบบ น่าสงสารอะ คือน้ำหนักลูกหยีคือไม่ใช่เบาๆนะทุกคน คือน้ำหนักนางอะเยอะมาก แล้วสองเท้าของนางอะไปประกบอยู่ตรงพุงของมินนี่อะ คือ คือแบบถ้าแบบ ขี้แตกได้เลยอะ <laughs> แต่มินนี่นางก็ชอบนะคะ เนี่ยจะชอบแบบเออเนี่ย ยียวนกวนลูกหยีให้มาเล่นด้วยกันทุกวันที่ได้ยินเสียงร้องเนี่ยแหละค่ะ คือเขาชอบเล่นกันค่ะทุกคน เนี่ยเห็นไหมนอนแล้ว ลูกหยีก็เล่นเล่น นางก็จะตบ เอ้ยไม่ตบจริงอะค่ะ ใช้เสียงสู้ นานาทุกคนเห็นไหมล้มตัวนอนลงไปแล้ว เฮ้ น่ารักนะคะทุกคน เออ แล้วลูกหยีนางจะมีตุ๊กตาเน่าของนางที่เล่น โอ้ยเล่นแบบ เน่าเลยอะค่ะทุกคน อยากให้เห็นสภาพ ตุ๊กตานางจะเป็นอ่ารูปปลาวาฬตัวสีชมพูนะคะทุกคน ไส้มันแตกไปหมดแล้ว นี่ลูกหยีเล่นเสร็จก็จะชอบมาให้เกาให้ลูบตัวให้อะไรของนางเนี่ยค่ะ เพลินๆ นางชอบ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย